วันนี้เราอะมาทำไข่เจียวไข่ดาวอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วต่อไปนะ
มีมีน้ำตาล วันนี้เราอะมาทำไข่เจียวไข่ดาวอะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้เราจะทำไข่เจียว แล้วจะ แล้วต่อไปนะ
มีมีน้ำตาล มีอะไร
อันนี้อันนี้คืออะไร
เนี่ย
รสดีไงลูก
รสดี
อันนี้
น้ำเกลือ คืออะไรน้ำปลา
ใช่
เราเริ่มสับกันเลย นี่นะเราเก็บอุปกรณ์มาแล้วค่ะ
เอาเลยไหม
เจาะเลยเหรอ หก อ้าวหกเลย
คิดได้แล้ว
หกโต๊ะ
Oh my god.
พ่อ พ่อไม่ด่าหรอกหกอะ
พ่อ นี่เองที่ทำ ทำไข่ไข่เจียวเหรอ ทำไข่เจียวเหรอ พ่อ
พ่อหกไม่ด่า แค่นี้เลยนะคะ เมื่อกี้ขบขบใส่โต๊ะเลยค่ะพี่คะเลยเนี่ยเนี่ย มือเปื้อนหมดค่ะ นี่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 
นี่นี่นะ
นี่ อย่างแซ่บหนึ่งหัวมันจะยืดค่ะ
อย่างแรกใส่อะไร
นี่
พ่ออย่างแรกใส่อะไร
โอเค เริ่มปรุงกันได้
อย่างแรกใส่น้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลแค่นี้พอเหรอ
ชูรสลูก
เล็กเล็กเล็กๆก่อน
ถ้าใส่เยอะมันจะ
คนเหรอ คนเหรอ
ใส่ทุกอย่างเลยลูก ใส่อันไหนก็
ทำไมรอยลูกทำไข่หกอ่ะ
อิงทำไม่เป็น
เป็น
อ๋อ ทำเกี่ยวกับไข่เจียวเหรอ
เร็วๆเร็ว คนไหมพ่อ คนไหมพ่อ พ่อคนเหรอ คนคนคนอีกรอบหนึ่ง พ่อคนนี้เหรอพ่อรู้พ่อพ่อพ่อ เหมือนที่แม่ทำใช่ไหม พ่อรู้ของพี่ แต่ของพี่สวยงามไหม
พี่
แต้มรู้แต้ม
สวยของพี่
ถ้วยของพี่ขาว
ของพี่
สวย เฮ้ยทุกคนดูสิมันจะยืดนะนี่
เหมือนฉลาม
ชอด เราจะมาทอดกันเล
ทอดกันเล
ย
ย
อย่างแรกเราจะเตรียมตัวของไอไอตรงนั้นมาเนี่ยเนี่ยลูกทุกคน
เนี่ย เอา เนี่ย แต่ไอ
เรา เราจะทอดเลยนะคะ
ใช่แต่เราจะทำเองต้องต่อแถว
ใช่
ยาวเลยอาเทลูกเท
ยิงยิงยิงเท
เออเทเลยโอเค
เอ้ย
เอออิงครับพี่แล้ว เออไปนั่งให้มันให้มันฟูก่อนให้มันฟูก่อน
หูยัง
ยิ้มมองกล้องแล้วยิ้มมองกล้อง อ่ะกลับได้เลยลูก อ่ะกลับ
เอากลับไม่ได้
เออ <laughs> แต่ชอบจับ
เออกลับไม่ได้
โอเคอย่างเงี้ยแหละสวยสวยลูกสวยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเก่งลูก
จากอาหารผัก
จับเอง
น้องทำหกไว้เหรอ
อีก กินให้หมดนะ ถ้ากินไม่หมดจะวางไว้
ไม่ต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ากลับด้านเลยลูก
อ่ะกลับด้านกลับด้านไข่ ใช้สองมือก็ได้ลูกเออสองมือ
ถ้าไม่กลับด้านมันจะไหม้
ใช่ อ่ะพลิก เออเก่งยิ้มด้วยชูนิ้ว
หมาเต็มเลย
ไม่เป็นไรหรอก
มืดมืด
อะไรขนาดนั้น ขนาดไม่ได้ถ่ายรูปไม่อะไรเข้าไปฉี่ไม่ได้ จะได้เห็นใจเรา
แล้วก็ใส่ใส่อะไรอีกไหม
อืมค่อยตักขึ้นใส่จาน
ระวังหกนะกินของไม่ดี
พ่อเอามาใกล้ๆกัน
อันนี้ทำให้พ่อกับแม่หรือว่าไง
ให้พ่อกับแม่
เอาตักขึ้นเลยลูก
ไม่ละ
ไม่หรอกลูกเราลงคลิปเรา
โอเค
ทำเก่งมากบ๊ายบายด้วยลูก
วางอันนี้ลง
หาวางลงโอเคพอแล้วปล่อยไว้อ่ะบ๊ายบายกล้องลูกถืออ่ะ
แม่แม่
อ่ะเตรียมเท
แม่ แม่
เออเทเลยลูก
แม่ขาเก่งมาก แม่รู้แม่
โอ้โหเอาวางไว้ไปหยิบทัพพีหยิบทัพพีอ่าเตรียมเตรียมพริกลูกเตรียมพริกเออ
ตักสองตักสองข้าง
อ่ายิงลูกกันเออเออ
ตักสองข้างก็ได้
เอออย่างเงี้ยแหละลูกเดี๋ยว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 เพิ่งพริกลูกอ่าต่อไปเตรียมพริกเตรียมพริกพริกไข่โอเคอย่างเงี้ยแหละ
แม่ มารู้สึกมา มารู้สึกอยากทำเหมือนเราแม่ หมาตัวเล็กอยากรู้สึกอยากทำเหมือนเรา
หนูอย่าไปพลิกบ่อยสิลูก
แม่ หมารู้สึกอยากทำเหมือนเรา
เออ สแตมเก่งมาก ดูสแตมกินเก่ง อ่าเดี๋ยวเตรียมใส่จานนะลูก
โอเค
อ่า
มาใกล้ๆ
เออต้องจับตรงนั้นด้วยลูกเออแล้วก็แตนก็เตรียมถือไข่เจียวด้วยนะลูกบอกเพื่อนๆว่าเสร็จแล้วอ่าวางลง
แดนพี่นั่งเพื่อนเสร็จแล้วดูนี่แดนพี่นั่ง แดน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเสร็จแล้วน่ากินไหม
ๆอืมอ่า
เพื่อนเพื่อนนะกินลองกินไหม
อืมอ่าเตรียมพูดเลยลูก
เพื่อนเพื่อนลองกินเพื่อนเพื่อนลองกินไหมอร่อยนะ ลองชิม อร่อยไหม
<laughs> โอเคลูกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้ว
บายบาย
บ๊ายบาย
กด กดติดตามช่องเมย์ให้แล้วด้วยนะ
ใช่เลย เอฟ พี ดี จะมา
ใช่
อืม
เราเราเคยดู เอ พี ดี แล้ว หล่อมาก
<laughs> อ่าบ๊ายบายกันลูก
เป็นสีผมด้วยบายบาย
บ๊ายบายต่อไปของคุณแม่กับพ่อ
ใช่เราทำของแม่กับพ่อกัน
ใช่
พี่ทำของพ่อแต่ทำของแม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย